สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ของเล่นนะคะ คือเป็นตัวมอลลี่นะ ที่เป็น X กับToy Story เนาะ แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราประกอบกล่องที่เราสั่งมาก่อนนะคะ กล่องที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะสูงกว่าไซส์ของตัวน้องนิดนึงนะ จะเป็นกล่องใสเลย ประกอบยังไงอะโอเค มาลองพร้อมกัน โอเค นี่นะคะเราแกะออกมาได้ข้างนึงแล้ว เดี๋ยวเราต้องแกะไอ้พวก กระดาษที่แปะมาเนี่ยให้หมดแล้วเดี๋ยวก็มาต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือกล่องที่เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ที่เราซื้อมาเนาะ จะบอกว่าทุกคนมันแบบว่ามันสวยนะ มันเป็นแบบใสๆอย่างเงี้ย มันน่าจะเห็นของเล่นได้ชัด แต่เรารู้สึกว่ามันกองแกงไว้หน่อย แต่มันก็ราคาไม่กี่บาทอะเนาะ ก็แบบ ช่างมัน ไฮไลท์ดีกว่าค่ะแทนแทน น้องมอลลี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมกันเลยนะ แล้วก็ใส่กล่องไปพร้อมๆกันเลย <laughs> เราแบบไม่เคยมีมอลลี่เลยนะ มีแต่ Crybaby เนี่ย ก็คือแบบนี้เลย ประกอบกับที่เราชอบToy Story ด้วย ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ เขา X กันแล้วแบบทำออกมาได้แบบน่ารักดี อุ้ยแอบเห็น 3 2 1 So cute. มันจะมีท่าทางมาให้ด้วยนะคะ น้องน่ารักมาก เดี๋ยวเราแกะไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นฐานของน้องนะคะ เอาน้องออกมาเลยนะ หุ้ยน้องแต่งตัวมาแล้ว น่ารักมาก เดี๋ยวเรามาใส่รองเท้าให้น้องกันนะคะ จึ๊บจึ๊บ ข้างล่างก็จะมีเขียนว่าป๊อปมาร์ท จะใส่รองเท้าแต่ขามันหลุดอ่ะ โอ๊ยทำไม่เป็นโว้ย
A few moments later.
ใส่รองเท้าให้น้องได้แล้วนะคะ เหนื่อยมากอะทุกคน ทำขาน้องหลุดไปทีนึงด้วยนะคะ เกือบพิการแล้วลูกเอ้ย ต่อไปเราจะใส่หมวกให้น้องกันนะคะ ในอำเภอวูดดี้ ถอดมือเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำมือข้างหนึ่ง โอเค ข้างหนึ่งชู2นิ้วนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผิดด้านอีกแล้วอะ ข้างไหนข้างซ้าย ข้างไหนข้างขวา เห็นไหม ใส่หมวกด้วย ชึบ
A few moments later.
นี่นะคะ พอเอาน้องใส่ฐานน้องก็จะยืนได้อย่างนี้ และนี่นะคะคือน้องที่เราเอาใส่กล่องเรียบร้อยแล้วน่ารักมาก ให้ดูใกล้ๆ เป็นไง เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะ ถ้าเรามีคลิป unbox ของเล่นอะไรใหม่ๆอีก เดี๋ยวเราจะมาอัดให้ทุกคนดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย